สิ่งที่รอบพอร์ตของมหาลัยศิลปากรต้องการเนี่ยมีอะไรบ้าง
เขาไม่ได้กำหนดเลยนะทุกคนว่าจะต้องเป็นผลงานด้านหนังสั้นไหม
ก่อนหน้านี้ 789 กำลังดังการสัมภาษณ์ ตอนนั้นน่ะก็แอบช็อกเหมือนเขาพูดเลยว่ามันเป็นคำถามที่แรงเกินไปไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่คลิปเปิดพอร์ต dek68 ค่ะ
โดยพอร์ตของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นพอร์ตที่ใช้ยื่นในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ใช่ค่ะ โดยที่สาขานิเทศศาสตร์นะคะ จะเรียนที่วิทยาเขตเมืองทองนะคะ เป็นเวลา 4 ปีค่ะแบบไม่ได้เหมือนสาขาอื่นที่แบบจะมีไปเรียนที่เพชรบุรีเนาะ การเดินทางก็ด้วย MRT สายสีชมพูหรือว่ารถตู้อะไรเงี้ยสะดวกมาก ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่หัวข้อแรกเลยดีกว่า หัวข้อแรกนะคะก็คือ สิ่งที่รอบพอร์ตของมหาลัยศิลปากรต้องการเนี่ยมีอะไรบ้าง
เราจะเริ่มที่หน้าปกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือหน้าปกเนี่ยที่นี่อ่ะชิลมาก
ถูก
คือเขาอ่ะต้องการแค่ชื่อแล้วก็อีเมลแล้วก็เบอร์โทรของเราแค่นั้นเลยทุกคน
จริง
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยทำไมมันดูน้อยจังเลย อันนี้คือเรื่องปกติมาก เหมือนเขาฟรีว่าเฮ้ยเราอยากจะทำพอร์ตแบบไหนก็แล้วแต่เราเลย
ต่อไปนะคะ สิ่งที่พอร์ตศิลปากรต้องการเนี่ยก็คือผลงานชิ้นที่โดดเด่นที่สุด 1 ชิ้นจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ก็ถ้าเป็นแบบตัวอย่างในไฟล์เนี่ยก็จะมีผลงานด้านภาพยนตร์สั้น ด้านแบบการเป็นพิธีกรอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าพอร์ตของรอบ 1.2 หรือว่าพอร์ตปีหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเกณฑ์ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบลองเช็คดูอีกทีนะคะ
ขอพูดเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือด้านผลงานโดดเด่นเนี่ย เราอ่ะจะต้องใส่ลิงก์แล้วก็QR code ให้เขาสแกนเนี่ยได้แบบว่าชัดๆเลย แล้วก็พยายามเช็คให้ถูกต้องว่า เราอ่ะเปิดเป็นสาธารณะให้คนอื่นเขาดูหรือยัง กรรมการนะคะจะได้เข้าไปดูได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนอาจจะมีบางคนมีปัญหาก็คือเราเพิ่ม URL link ใช่ไหม แต่ว่าพอเรากดคัดลอกมันไปวางใน Safari ไม่ขึ้น หรือวางใน Google ไม่ขึ้น ทุกคนคะวิธีการแก้ปัญหาลองเปลี่ยนฟอนต์ เพราะเรามีปัญหานั้น แต่ว่าปัญหาจริงๆหลักๆอะค่ะ มันอยู่ที่ฟอนต์เนาะ ก็ลองเปลี่ยนฟอนต์ที่มันเป็นการ copy ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ URL นั้นใช้ได้เนาะ
ต่อไปก็คือเรียงความนะคะ จะให้เขียนเป็นขนาด A4 2 หน้า
ก็เนื้อหาที่ทุกคนจะเขียนในพอร์ตเนี่ย วิธีการเขียนนะคือเราเป็นเด็กที่เขียนเรียงความอยู่แล้วเนาะ เราแบบแข่งเขียนเรียงความมา วิธีการเขียนเรียงความของเราให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่วกวนไปวนมาก็คืออยากให้ทุกคนอะลอง guideline ลงกระดาษ A4 ก่อน หรือว่าจะใช้ใน Good Note ก็ได้ ลองเขียนว่าเราอะอยากจะเรียงร้อยเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง อย่างในปีล่าสุดนะคะที่ตัวคณะเขาเขียนมาเนี่ยเขาอะอยากรู้กิจกรรมด้านนิเทศศาสตร์ของเราว่าเราเคยทำอะไรมาบ้าง แล้วก็เป้าหมายระยะสั้นว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีแผนยังไง มีภาพฝันยังไงบ้างเกี่ยวกับเส้นทางในสายงานนิเทศศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไกด์ดูว่าเราอะอยากเขียนอะไรบ้าง แล้วก็ลองร้อยเรียงเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบให้ดูไม่วกวนไปวนมาเนาะ ตัวเนื้อหาของเรียงความของเราค่ะจะได้น่าสนใจ
ต่อไปก็จะเป็นแผนโครงการในอนาคตนะคะ
ข้อที่4เนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นงานใหญ่มากใน portfolio นี้นะคะ ก็คือเขาอ่ะจะให้เราคิดแผนโครงการในอนาคตมาว่าเราอยากที่จะทำอะไร จริงๆเขาไม่ได้กำหนดเลยนะทุกคนว่าจะต้องเป็นผลงานด้านหนังสั้นไหม หรือว่าด้านพิธีกรไหม หรือว่ายังไงเขาแล้วแต่เราเลยทุกคนให้เราแบบไปจินตนาการเองได้ 100%
ค่ะ โดยสิ่งที่อยู่ในแผนโครงงานในอนาคตของเราเนี่ย นอกจากเราจะใส่ความเป็นตัวเองได้แล้วอะเรารู้สึกว่าทางคณะไม่ได้ต้องการโครงการเพื่อแบบรณรงค์การบูลลี่รณรงค์แบบความเท่าเทียมทางเพศขนาดนั้น เขาต้องการความเป็นตัวเองมากๆแล้วเราจะลองยกตัวอย่างผลงานที่เราใส่ลงไปเริ่มจากของแพทกันเลยแพทคิดโครงงานในอนาคตคืออะไรไป
ของเรานะทุกคนคือเราเริ่มจากความชอบของตัวเองก่อนเลย
ถูกใช่
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็น point หนึ่งที่ดีมากที่เราสามารถหยิบขึ้นมาเพื่อทำงานงานหนึ่งได้ อย่างของเราเราก็เป็นคนที่ติดตามศิลปินมาตลอด เราก็เลยเลือกที่จะทำรายการเกี่ยวกับศิลปิน แล้วเราก็เลยบอกเขาไปว่ารายการเราเนี่ย ตอนแรกเราก็คิดมาจากแค่เอ้ยหยิบมาจากสิ่งรอบตัวจากความชอบของเรานะ แล้วเหมือนเราก็แค่เอ้ยใช้ชีวิตประจำวันของเราไปปกติอะแต่ว่าเราหยิบหัวข้อนี้มาพูดได้ เราก็เลยตั้งใจเอามาทำเป็นรายการนี้นะ แล้วเราก็เขียนไปว่านอกจากที่เราจะมีแรงบันดาลใจมาจากศิลปินแล้วเนี่ย เราอะก็มีจุดประสงค์ที่ต้องการจะทำรายการนี้เพื่อให้ศิลปินอะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในคนทุกเพศทุกวัย แล้วก็รายการของเราอยากที่จะสนับสนุนอาชีพของคนในประเทศไทยด้วย เราก็ตั้งใจเขียนไปแบบนี้นะคะ
ก็คือง่ายๆภาพรวมของแพทมันจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับว่าเอาศิลปินไปร่วมทำกิจกรรมกับอาชีพพื้นบ้านในประเทศไทยเนาะว่าแบบก็ทำตาม mission ต่างๆก็จะเป็นแบบออกเรียลิตี้นิดๆส่วนของเราอะเราทำเป็นรายการ
ใช่
Survival คือเรากับแพทอะตามผลงานทั้งคู่ที่เป็นศิลปินไทยใช่ไหมตัวเราอะติ่งแบบศิลปิน T-pop แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันเริ่มจากความชอบของเราอะ base การชอบของเราอะก็มาจากศิลปิน T-pop เราก็เลยสร้างเป็นรายการ Survival ก่อนหน้านี้789กำลังดังเราเห็นพี่ยงทำเลยอยากทำบ้าง คือ789ดังแล้วทำไมรายการเราจะดังไม่ได้แล้วก็เลยคิดเป็นโครงการที่เหมือนเป็นรายการที่จะรวบรวมศิลปิน T-pop หลายๆกลุ่มค่ะมาแข่งเต้นกันแล้วก็ ผู้ชนะเนี่ยก็จะมีแบบเงินรางวัลตื้อๆตามกฎเกณฑ์ของรายการซึ่งเราอะเขียนแผนงานในอนาคตอะค่อนข้างละเอียดละเอียดแบบละเอียดมาก
กี่หน้ากี่หน้าบอกเขาไป
พอร์ตมี10หน้าใช่ไหมหน้าปก1สิ่งที่อยากนำเสนอผลงานที่สุดอีก2เรียงความอีก2และอีก5หน้าเป็นโครงการในอนาคตคือเขียนละเอียดมากเพราะว่า
ใช้จนคุ้มอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราเขียนแบ่งรอบเลยว่ารอบที่1จะแข่งกฎเกณฑ์อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนอ่ะไม่จำเป็นต้องเขียนละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะเพราะว่าแพทอะก็เขียนไปแค่2หน้าไหม
ใช่
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้คณะกรรมการค่ะเห็นภาพรวมของโครงการเรามากที่สุดเราว่าสิ่งที่สำคัญอ่ะเขาอยากอ่านตรงช่วงแบบจุดประสงค์แล้วก็ความจำเป็นในการทำรายการมากกว่าว่าแบบมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสูตรอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการทำพอร์ตรอบนี้ของเราก็คือเราอ่ะเป็นคนไม่ถนัดพิมพ์ใน iPad เพราะว่าเรารู้สึกว่า iPad มันพิมพ์ยาก เราก็เลยทำ Word ในโน้ตบุ๊กซึ่งโน้ตบุ๊กอะเราก็ไม่พิมพ์ไม่ถนัดเราเป็นคนพิมพ์เก่งแต่ในโทรศัพท์ ก็เลยพิมพ์ทุกอย่างค่ะ ลงในโทรศัพท์ก่อนเพราะว่ามันเช็คง่ายแบบเรามองหน้าจอทุกวันขนาดเนี้ย เรารู้ว่าแบบตรงไหนถูกกันไหนผิดอะเราพยายามแก้ทุกอย่างให้มันถูกต้องตั้งแต่ในโทรศัพท์แล้วเราก็ เอาข้อความในโทรศัพท์อะส่งต่อเพื่อไปทำในโน้ตบุ๊กอีกทีนึง ซึ่งเราอะจัดเราได้แค่จัดหน้ากระดาษเพราะว่าเราอะเขียนข้อมูลรอไว้อยู่แล้วแล้วบอกเลยว่าเราอะทำพอร์ตศิลปากรก่อนจะส่งอะหนึ่งเดือน เสร็จก่อน1เดือนเพราะว่ามัวแต่เขียนในโทรศัพท์นึกออกเราก็มาเขียนอะไรเงี้ยมันก็สะดวกดีนะคะวิธีนี้ ต่อไป คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอะสนใจก็คือการสัมภาษณ์
อ่าจั่วหัวมาเลยการสัมภาษณ์
การสัมภาษณ์ก็บอกก่อนว่าตอนที่เราสัมภาษณ์อะคือ อาจารย์อะเขาพูดเลยว่าการที่ติดสัมภาษณ์ของสาขาเนี้ยคือติดแล้ว นอกจากว่าจะพูดแบบอาจจะไม่ได้โชว์ความเป็นตัวเองขนาดนั้นเนาะแล้วก็หรือว่าใครที่ขาดการสัมภาษณ์เนี่ยก็ถึงจะไม่มีชื่อว่ามีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อ
ใช่
แต่เรากับแพทอะก็ติดเหมือนกันทั้งคู่นะคะแบบติดสัมภาษณ์เหมือนกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าการสัมภาษณ์ของสาขานิเทศศาสตร์ศิลปากรเนี่ยเขาสัมกันยังไง
อ่า
อ่ะเริ่มเลยเราบอกกันเลยนะว่าสาขาเราอะสัมไม่เหมือนคนอื่น ปกติคนอื่นเขาสัม1 ต่อ 1ที่นี่สัม
อันนี้แหละ5 ต่อ 2
ถูกกรรมการ2แล้วก็พวกเราอะอีก5คน ซึ่งลำดับอะค่ะก็คือเขาจะแจ้งเลยเนาะว่าลำดับ1 2 3 4 5อยู่กลุ่มเดียวกัน
อืม
5 5ไปแล้ว6 7 8 9 10อยู่กลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาบรรยากาศก่อนบรรยากาศการสัมภาษณ์ทุกคนสำหรับห้องเราอะชิลมาก
ห้องเราก็ชิลเหมือนกันเราได้ห้องสี่นะคนเราได้คนละห้องกันแต่อาจารย์ชิลเหมือนกันงงมาก
ใช่ ใช่ชิลมากแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นกลุ่มแรกๆค่ะเราอะได้ลำดับสัมภาษณ์ที่18มันก็อาจจะทำให้ช่วงเช้าๆอะอาจารย์อาจจะยังอยากฟังเยอะ เขาก็เลยถามของจี้ของเราเยอะมากแต่ว่าแพทย์ได้คิวสัมช้า
อ่า 98
จาก120ทุกคนคิดดูนะคือมันไกลมากแล้วรอนานแบบเราอะเริ่มเตรียมตัวสตาร์ทสัมภาษณ์ตั้งแต่8 โมงแพทได้สัมโยง
ใช่ ประมาณบ่ายโมงอ่ะทุกคน
คือมันนานมากอะ
คือถ้าใครที่กังวลเหมือนเรานะว่าจริงๆเราอะ worry เรื่องสัมภาษณ์มากเพราะว่าบางทีก็เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วโลกอะกลัวอาจารย์ถามมาแล้วเฮ้ยเราตอบไม่ได้ทำยังไงวะทุกคน ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเราอะตื่นเต้นจนหายตื่นเต้นไปมา5 รอบอะกว่าเราจะได้สัมภาษณ์อะ
จริง คือจะเล่าว่าเนี่ยสัมภาษณ์เสร็จไปกินข้าวไปซื้อของกลับบ้านเพิ่งสัมเสร็จ
นะเป็นไงล่ะ
ตลกมาก
จนหายตื่นเต้นไปหมดแล้วอาจารย์ถามอะไรโอ้หนูตอบได้เลยค่ะเอาเลยค่ะสัมภาษณ์ค่ะ
จริง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าตอนเราสองคนสัมภาษณ์เนี่ยเราเจอคำถามแนวไหนกันบ้างเนาะ
อืม
คำถามแรกนะคะที่เราเจอก็คือเหมือนอาจารย์ให้เราอะเลือกว่าอยากได้เบอร์อะไร1 2 3 4ของแพทย์เลือกเป็นว่าอยากได้คำถามจากอาจารย์คนไหนเนาะแต่เราอะได้เป็นเลือกเบอร์ตอนนั้นเรารู้สึกว่า
ใช่
lucky number ของเราคือเลข3เราก็เลยเลือกเลข 3แล้วก็โชคดีมากที่เพื่อนๆในกลุ่มอะก็เลข3ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยได้คำถามว่า
อ่า
สิ่งที่คาดหวังจากการที่เรียนที่เนี่ยคืออะไร
อืม
ใช่ ซึ่งคำตอบเนี่ยทุกคนก็ตอบแบบตามความเป็นจริงได้เลยนะ คือเขาให้ตอบทุกคนเลยนะคะ ใน5คนเนี่ย เราไล่ตอบไปทีละคน แต่ว่าทริคอย่างหนึ่งของเราคือ พยายามเลือกตอบเป็นคนแรกๆ แบบถ้าเราเห็นทุกคนเงียบอะเราอย่าไปแบบเงียบตาม
อืมอืมใช่
เพราะว่าไม่งั้นบรรยากาศการสัมภาษณ์ของกลุ่มเราค่ะ มันจะเงียบ ให้แบบโอเค ถ้าไม่มีใครพูดเราขอพูดก่อนนะ อย่างนี้เลยเพราะว่าข้อดีคืออะไร
อื ม
เราอะคิดคำตอบได้ก่อนใช่ไหม แล้วพอเราพูดไปอะเราโล่ง แต่ถ้าเราไปตอบทีหลังอะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปมันจะไปซ้ำคนข้างหน้าไหม แล้วบางทีคณะกรรมการจะคิดว่า
เฮ้ยตอบตามกันหรือเปล่าหรือยังไงเออ
เหมือนเกินเขาอาจจะคิดอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็เหมือนได้แหละเนาะ เพราะว่าทัศนคติคนเรามันก็หลากหลายแนว แต่ว่าถ้าใคร worry เรื่องเนี้ย เราแนะนำให้ชิงตอบก่อนไปเลย จะได้ตัดความกังวลเรื่องนี้เนาะ
ข้อที่สองของเราก็คือเขาถามว่าคิดว่าการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยกับในระดับมัธยมเนี่ยมันต่างกันยังไงคือจริงๆก็แล้วแต่เลยนะเพราะว่าเพื่อนแต่ละคนอ่ะคือเราตอบเป็นคนที่สามใช่ไหมแต่ตอบไม่เหมือนกันเลยตอนแรกเรานึกว่าเฮ้ยเพื่อนจะตอบเหมือนเราหรือเปล่าวะแต่ก็ไม่เลยแล้วก็เหมือนจริงๆก่อนหน้าที่จะมาถามคำถามเนี้ยเขาให้พวกเราแต่ละคนอ่ะพูดบรรยายว่าผลงานที่นำเสนอมาคืออะไรพูดภายใน1 นาทีนะทุกคน คือลองจับเวลากันก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ก็ได้เผื่อโดนคำถามนี้แต่ว่าเหมือนของเราอ่ะเขาจับเวลาจริงๆนะแล้วก็พอ1 นาทีอ่ะเขาก็กดเวลาหยุดแล้วก็แบบให้หยุดพูดเลยแต่ว่าจริงๆอาจารย์ไม่ได้ซีเรียสมากนะอย่างของเราอ่ะพูดทันเวลาแต่ว่าของเพื่อนอ่ะก็ไม่เป็นไรเหมือนเขาแค่อยากให้มาแชร์กันว่าเฮ้ยผลงานตัวเองอ่ะเป็นแบบไหนนะเผื่อเพื่อนอยากรู้อะไรแบบนี้
โอเค ต่อไปของคำถามเราที่เราเจอเรารู้สึกว่าคำถามเนี้ยค่อนข้างแบบว่าดีฟมาก ก็คืออาจารย์นะคะถามเราว่าคิดว่าตัวเองอ่ะยังมีจุดด้อยอะไรที่อยากนำมาพัฒนาในการเรียนมหาลัยอีกไหม คือเราก็ตอบไปว่าเราอ่ะเป็นคนที่ทำผลงานอ่ะ นิเทศศาสตร์มันจะแบ่งการทำงานเป็น Pre Pro Post ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเราอ่ะทำ Pro กับ Post Production อ่ะมาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ค่อยได้ทำขั้นตอนการ Pre Production ก็คือการตัดต่อทำกราฟิกเกลี่ยสีนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าเราอ่ะไม่ค่อยมีประสบการณ์ทางด้านนี้ แล้วก็เลยบอกอาจารย์ว่าเราอ่ะสนใจที่จะเรียนคณะนิเทศศาสตร์ ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่น สาขานิเท
ใช่ค่ะ
ศศาสตร์ของศิลปากร เพราะว่าเรารู้มาว่าศิลปากรอ่ะมีเรียนวิชากราฟิก แล้วเราอ่ะสนใจด้านนี้เพราะเราแบบเคยออกแบบ artwork ศิลปินอะไรเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราที่เราจะมาพัฒนาศักยภาพด้านนี้ของตัวเอง ก็คือทุกคนอ่ะลองไปอ่านหลักสูตรดูก็ได้ว่า ศิลปากรอ่ะมีสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นยังไง ตอนที่เราอ่านอ่ะเราอ่านจากเว็บไซต์ของมหาลัย
อืม
แล้วก็เราดูจาก TikTok ช่องนี้เลย ที่เป็นคณะ ICT อ่ะทุกคนเขาแบบ
อืม
คือมันมีข้อมูลเยอะมากแล้วทำให้เราอ่ะไม่เคว้งเวลาที่เราจะเข้ามาเรียนจริงๆว่าเออเราต้องเรียนอะไรบ้าง อย่างตอนนี้เราก็ไปนั่งดูแล้วว่าเราต้องเรียนหน่วยกิตอะไรเท่าไหร่เนาะ
อืม
ก็ลองไปหาดูได้นะคะ
คำถามสุดท้ายนะคะก็คือถ้าสมมติว่าเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้แล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่คาดหวังอะจะทำยังไง
คำถามนี้เป็นคำถามที่เราอะโดนจากอาจารย์ที่ถามใช่ไหมตอนนั้นน่ะก็แอบช็อกเหมือนเขาพูดเลยว่ามันเป็นคำถามที่แรงเกินไปไหมแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็คือเรื่องจริงอะเพราะว่าบางทีสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันไม่ได้เหมือนที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆเนาะเราก็เลยขอตอบคนแรกแล้วเพราะว่า
อ่า
จะได้แบบกระจายความคิดเราก็พูดไปว่าเราอะรู้สึกว่าจริงๆก่อนที่เราจะเลือกที่จะส่งพอร์ตของมหาลัยเนี้ยเราอะพิจารณาดีแล้วว่าสิ่งที่มหาลัยนี้สอนกับสภาพแวดล้อมอะเราสามารถรับมันได้ไหมเรารับได้ไหมที่วิทยาเขตเนี้ยมีแค่คณะเดียวเรารับมันได้ไหมที่
อ่า
มีวิชากราฟิกมีทฤษฎีตอนปีหนึ่งยังไม่ได้ออกกองซึ่งเราบอกว่าเราอะศึกษามาแล้วแล้วเราอะรับได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในภายภาคหน้าตอนเราได้เข้าศึกษาต่อมันจะมีเรื่องอะไรทำให้เราอะรู้สึกแบบอุ๊ยเราหวังที่จะได้เรียนแบบนี้แต่เราได้เรียนแค่นี้ไหมแต่เราเชื่อว่า base พื้นฐานการทำงานด้านนิเทศอะค่ะทุกคนมันมี base เดียวกันมีพื้นฐานรากฐานเดียวกันแล้วก็เลยบอกเขาว่าเราก็คิดว่าอย่างน้อยถ้าเราอะไม่ได้ตามที่หวังอะแต่อย่างน้อยเราได้นำความรู้จากการเรียนอะมาปรับใช้ในอนาคตก็ยังดีเราก็ตอบไปอย่างนี้ต่อไปนะคะก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วก็คือเป็นทริคเล็กๆที่เราอะอยากฝากให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการทำพอร์ตเนาะอย่างแรกเลยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์อะเตือนเรามาตอนที่สัมภาษณ์คือเขาพูดย้ำบ่อยมากเรื่องวิชาเรียนของที่ศิลปากรคือนิเทศศิลปากรเนี่ยจะไม่ได้เปิดมาปีหนึ่ง production ตูมอ้อยออกกองระเบิดหนังสั้นสารคดีไม่ใช่นะทุกคนเราอ่ะจะเริ่มเรียนพื้นฐานตอนปีหนึ่งก่อนก็จะเป็นแบบวิชาเลคเชอร์เป็นส่วนใหญ่เป็นทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะส่วนพอเริ่มปี2ใช่ไหมเราถึงจะได้เลือกเอกซึ่งแบบก็กฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าทุกคนน่าจะไว้ศึกษาตอนที่จะเข้าเรียนจริงๆเนาะเพราะเราก็ยังแบบไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้นต่อไปนะคะ trick ต่อไปมาจากเราเองก็คือการทำหน้าปกคือเราอะเห็นหลายๆคนอะบ่นว่า ไม่ติดเพราะว่าทำหน้าปกด้วย Canva หรือเปล่าทุกคนคือเรา หมาร้องโทษนะคะ <laughs> คือเราอยากจะบอกว่าหน้าปกอะเราว่าศิลปากรไม่ได้ดูหน้าปกที่เวอร์ขนาดนั้นเขาน่าจะดูเนื้อหาข้างในมากกว่าเพราะว่าเราอะหน้าปกค่อนข้าง มินิมอลจัดมากๆเราจะโชว์ตรงนี้อันนี้ของเราอันนี้ของแพท
ปึ้ง
ใช่คือบอกเลยว่าหน้าปกเราอะไม่มีอะไรทุกคนแล้วเราอะไม่ได้ออกแบบอะไรแบบกราฟิกเวอร์เราอะใช้ Canva แพทก็ใช้ Canva
100%เลยนะคนจากหน้ากระดาษเปล่าๆเลย
ใช่แต่ว่าเราอะไม่ได้ใช้แบบฟอร์มที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะคะก็คือเราอะสร้างใหม่เองจากหน้ากระดาษ100 ปอนด์แบบปกติไม่ได้100 ปอนด์สิหน้ากระดาษ A4 ปกติ
A4
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆ Canva ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่สามารถใช้ได้โดยที่มันอย่าไปมองว่าแบบมันง่ายเกินเนาะมันมีเครื่องมือมาให้ใช้ก็ใช้เถอะทุกคน
ข้อที่2นะคะก็คือการใช้ภาษา อันนี้เรารู้สึกว่าค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่เนี่ยเหมือนพอเขาให้เขียนเป็นเรียงความเยอะเป็นอธิบายเยอะแบบพอส่วนใหญ่อะ ที่อื่นอาจจะเป็นเน้นกราฟิกไหมเน้นรูปไหมแต่ว่าที่เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างเน้นเป็นข้อความเยอะเหมือนเขาอยากที่จะฟังความคิดเราจริงๆอะทุกคน
เขาอ่านจริงๆนะทุกคน
ใช่
เราใส่รู้สึกว่าโหเนื้อหาเยอะมากเลย10
อืม
แผ่นมันจะอ่านยังไงวะน่ะ10 แผ่นอ่
เออ ใช่ เพราะว่าตอนสัมภาษณ์อาจารย์ก็นั่งพูดเลยว่านี่อาจารย์อ่านของทุกคนเลยนะรู้ไหม
อ่านจริงๆ
เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจเขียนมาดีๆนะทุกคน แล้วก็อ๋อเช็คคำผิด อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมาก
อ๋อเช็คคำผิด เราอะเช็คคำผิดกันเองหมายถึงว่าแพทส่งของไปให้เราเช็คเราส่งของเราให้แพทเช็คแต่อีกวิธีนึงก็คือการใช้โปรแกรมทุกคนลองแบบเอาไปส่งให้มันเช็คแต่ว่าเราก็ต้องเช็คเองเนาะเพราะฉะนั้นก็จะวนกลับไปต้นคลิปที่เราบอกว่าให้ลองเช็คในโทรศัพท์ดู
ใช่ ใช่ อืมถูก
เพราะว่ามันง่ายกว่าใช่ต่อไปนะคะทริคสุดท้ายคือทริคข้อที่3คืออะไร
ข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพยายามเป็นตัวเอง
ที่สุด
ทุกคนอาจจะงงว่าเป็นตัวเองคืออะไร เป็น <laughs> เพราะว่าตอนแรกที่เราทำอ่ะเราก็แอบงงว่าเฮ้ยเราจะสามารถ
ทำพอร์ตให้เป็นตัวเองได้ยังไง
ทำพอร์ตให้เป็นตัวเองได้ยังไงวะเรา 100% เขาจะเห็นความเป็นตัวเองของเราในนั้นหรือเปล่า เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ย้อนกลับไปที่ข้อเดิมๆเนี่ยทุกคนว่าการเป็นตัวเองอ่ะมันก็คือสามารถสื่อออกมาได้ผ่านภาษาแล้วก็ผลงานที่เราคิดผลงานโดดเด่นที่เรานำเสนอต่างๆหรือว่าแผนโครงการในอนาคตอ่ะมันสามารถบอกได้หมดเลยนะทุกคนว่าเราเป็นคนยังไง
ต่อไปนะคะก็ จะจบคลิปแล้วแล้วก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะสู้ๆแบบสู้ๆกับทุกรอบไม่ว่าจะเป็นรอบ1 2 3เรากับแพทอะตอนแรกเราก็เผื่อรอบ3อย่าหวังกับรอบพอร์ตมากจนลืมเผื่อรอบ3ไปนะทุกคนอย่างวันนี้เราเพิ่งไปสอบ TGAT เสร็จเรากลับมาอัดคลิปนี้อยากจะบอกว่าเราอะใช้เวลาทั้งหมดกับการอ่าน
ใช่
GAT คู่กับการทำพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันอย่างน้อยเราอุ่นใจว่าถ้าเราไม่ติดรอบพอร์ตอะเรายังมีเส้นทางให้เราได้ไปต่อเนาะพยายามดูหลักสูตรถ้าสนใจในคณะ นี้สาขานี้ของ Silpakorn จริงๆเนี่ยลองเข้าไปดูหลักสูตรในที่ web ICT เนาะเดี๋ยวเราอาจจะแปะใต้ description box ให้ว่าเขามีหลักสูตรอะไรยังไงบ้างแล้วก็ลองหาดูว่าตัวเราอะสนใจเอกไหนเป็นพิเศษไหมมีอยู่ 3เอกใช่ไหมก็ลองหาดูว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษก็อันนี้ก็เป็น
อืม
เนื้อหาคร่าวๆที่เราแบบอยากเอามาแนะนำทุกคนเนาะแพทมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆน้องๆทุกคนไหม
งั้นเราขอฝากข้อความถึงคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเรายื่นพอร์ตดีไหมเพราะว่าพูดตรงๆว่าเราเคยเป็นคนนั้นมาก่อน
อ๋อใช่อ่ะ
เราเคยเป็นคนที่แบบว่าจริงๆที่เนี่ยตอนแรกเราไม่ได้จะยื่นนะทุกคนเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยขั้นตอนอะไรทำไมมันดูยุ่งยากไปหมดแล้วแบบเราบางทีเราก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองผลงานน้อยนะมันยื่นแล้วมันจะติดหรือเปล่าเราอยากให้ทุกคนอ่ะลองยื่นไปก่อนหรือว่านะช่วงเวลาคนที่ดูคลิปนี้อยู่บางทีอาจจะเป็นคนที่ยังมีเวลาอีก1ปีก็ได้อย่าคิดว่าเวลานั้นอ่ะมันไม่มีความหมายนะทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินใจหรือว่าอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยกูจะได้ได้ไงวะเราไม่ได้หรอกอย่าไปคิดแบบนั้นให้ลองยื่นดูก่อนมันจะได้หรือไม่ได้เนี่ยให้มันเป็นอีกเรื่องนึงในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าที่เนี่ยค่อนข้างเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่อยากมาเรียนที่นี่จริงๆมากๆเลยถ้าสมมติว่าสนใจจริงๆอ่ะเขาก็อยากที่จะให้โอกาสกับทุกๆคน
ยาก ส่วนเรานะคะก็รู้สึกว่ามหาลัยที่ดีที่สุดอะไม่ใช่มหาลัยที่ดังที่สุดแต่คือมหาลัยที่มีหลักสูตรที่ตอบโจทย์เราสภาพแวดล้อมการเดินทางที่เราเรียนแล้วเราคิดว่าเราอะจะไปต่อกับมันไหวแบบมีความสุขเรียนแบบมีความสุขทุกคนไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครว่า คนนี้เรียนมหาลัยเนี้ยมันดูมีชื่อกว่าเราเพราะมหาลัยที่มีชื่อที่สุดอะคือมหาลัยที่มันแบบอยู่ในใจเราอะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปกดดันตัวเองมากว่าหูมหาลัย บางคนอาจจะไม่ได้อยากเข้า Silpakorn ก็ได้บางคนอาจจะอยากเข้าที่อื่นแต่แบบหูอย่างเพื่อนเราอะติดมหาลัยอื่นแล้วแบบอุ้ยมันดีมาไหมวะมึงถ้ามันเป็นมหาลัยในฝันของเราแล้วก็เป็นมหาลัยที่ตอบโจทย์เราอะมันดีพอแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าคนเรียนคือเราไม่ใช่ทุกคนบนโลกอะไรอย่างก็อยากให้แคร์ตัวเองเยอะๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากจะยื่นพอร์ต Silpakorn สาขานิเทศศาสตร์คณะ
คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกๆของพวกเราก็อาจจะแบบมีพูดเงอะแงะงะแงะตัดต่อเออแอะโอแอะอะไรก็ ให้โอกาสหนูไปเรียนก่อนนะแล้วหนูจะกลับมาทำคลิปที่ดี
ว่าเอ้ยไปเรียนปีหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงบ้างไง
เดี๋ยวปีหน้าทุกคนมาดูคลิปใหม่ว่าช่องเนี้ย พัฒนาต้องพัฒนา
อ่ามันไปเรียนอะไรมาบ้างจะได้ดู
ช่องนี้พัฒนาก็ฝากติดตามแบบคอนเทนต์อื่นๆนะคะเราอาจจะมี vlog ชีวิตใน Silpakorn ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอะที่ติดแล้วแล้วมาหลงดูคลิปนี้มา make friend กับเราได้
ใช่จะได้มีเพื่อนไงทุกคน
เพราะเรา มาเป็นเพื่อนกันสองคน
อืม
โอเคก็วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ dek68 dek 69 70 71 72 73อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบาย